คือก็คิดเหมือนกันนะเอ๊ะเราเป็นผู้หญิงมาดูมวยอะไรเงี้ยจะยังไงแต่มันก็แล้วแต่คนคิดเนาะแต่สำหรับแม่หน่อยคิดว่าเราชอบอะแล้วเราทำในสิ่งที่เราชอบ มันก็โอเคคือเราไม่ได้ไปคิดในสิ่งอื่น เราคิดว่าเราให้โอกาสเด็กอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีต่างหาก ชื่อวนิดาถนัดค้าชื่อแม่หน่อย ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์ ค่ะ เมื่อตอนวัยเด็กเนาะ ก็ พี่ชาย เป็นเซียนมวย ชื่อเฮียศักดิ์บุรีรัมย์นี่แหละ เขาก็ชอบมวยพ่อก็ชอบมวย ทีนี้เวลาไปดูมวยมีงานวัดงานอะไรต่างๆพ่อก็พาลูกสาวไปดูมวย ก็เลยได้ไปดูมวยก็เหมือนกับชอบเนาะมันเป็นการต่อสู้ก็เลยติดมาตั้งแต่นั้นมาเลย มีครอบครัวก็มาทำค่ายมวย ค่ะตั้งแต่นั้นมาก็ชื่อค่ายศักดิ์บุรีรัมย์ก็ มีเฮียศักดิ์แกก็คอยดูแลอยู่เบื้องหลังเนาะ แต่ก่อนก็เฮียศักดิ์แกก็ตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยได้มาทำค่ายมวยก็เฮียศักดิ์ก็ หามวยมาให้บ้างเราหาเองบ้างก็มาก่อตั้งค่ายมวย ค่ายนี้เปิดมา ประมาณ 20 ปีได้ 20 กว่าปีด้วยซ้ำไป เดินสายออกไปดูมวยตามภูธร ก็สมมติว่าเราไปถูกใจเด็กคนนี้ว่าอาวุธมวยถูกใจอะไรเงี้ยเราชอบ ก็ แอบไปถามหัวหน้าค่ายเขามั่งหรือเขาไม่มีเจ้าของก็ไปถามพ่อเขามั่ง ว่าอยากไปอยู่ในเมืองไหมหรือลูกอยากเรียนจบยังอะไรเงี้ยอยากไปเป็นนักมวยไหม เราก็เขาก็เอามาฝากบ้างบางทีก็พักพวกกันเอามาให้ ก็ดูด้วยสายตาเราเองนี่แหละ ตื่นเช้ามาเนี่ยก็อาจารย์หลองเขาจะเป็นคนปลุกนักมวยคือเราตื่นแต่เช้าอยู่แล้วเราตื่นตีสี่ตีห้าเราตื่นอยู่แล้วก็มาปลุกนักมวยประมาณ6 โมงเช้าเนาะ เราไม่กล้าให้เช้ามากเพราะเรากลัวน้ำหมอก ก็ เราก็ปลุกเขาอาจารย์หลองเขาก็ปลุก ก็พานักมวยไปวิ่งอาจารย์หลองเขาก็พานักมวยไปวิ่ง แม่หน่อยเนี่ยก็คอยดูแลเรื่องอาหารเรื่องของบำรุง เพราะว่า อาหารเราต้องทำเอง ส่วนมากจะทำเองเลยเพราะว่าเรากลัวนักมวยท้องเสีย คือปัญหาใหญ่คือถ้าอาหารเป็นพิษแล้วมันก็ท้องเสียแล้วมันก็สะดุดในการซ้อมส่วนมากเราจะทำเอง พืชผักต่างๆผลไม้ต่างๆเนี่ยเราหามาเองหมดถ้าปัจจุบันนี้ก็มีเด่น เพชรมรกต เพชรพฤหัส สำราญสิงห์ เพชร แล้วก็จอมโว แล้วเมื่อก่อนนี้ก็มีเจมส์ศักดิ์ มังกรทอง เด่นพิชิต เยอะเยอะมาก เยอะแบบเลี้ยงมารุ่นสู่รุ่นน่ะ จนเขาไปทำงานที่เมืองนอกก็มีเลิกมวยไปแล้วก็มีเป็นครูมวยก็เยอะ ประกอบอาชีพต่างๆก็เยอะที่มีแชมป์มีชื่อเสียงก็มี เจมส์ศักดิ์ เนาะได้แชมป์ช่อง 7 102 ปอนด์ตอนนั้นก็มาได้118 ปอนด์แล้วก็มาได้130 ปอนด์หรืออะไรประมาณเนี้ยจำไม่ได้แล้วก็มีมังกรทอง แล้วก็มีวันมีโชคได้แชมป์มวยรอบปูนตาเสือ ค่ะ เราจะให้เขาเปิดใจคุยเราจะดูออกว่าเด็กคนนี้ผิดปกติอะไร เรียกเข้ามาคุยส่วนตัวว่ามีปัญหาเรื่องเงินไหมบางคนเรียนหนังสือเนาะ เงินค่าเทอมไม่ทันแม่ผมส่งมาไม่ทันอะไรงี้หรือว่าเงินเขาชกมวยไม่ทันอะไรเงี้ย แม่ก็จะออกให้ก่อน ก็ออกให้ก่อนถ้าเขาชกมวยเสร็จเขาก็เอามาให้เราคืนเพราะว่า เราไม่ได้คือค่ายเราไม่ได้ส่งเสียเรียนแบบจ่ายค่าเทอมอะไรเงี้ยคือส่วนมากเขาเรียนระดับสูงกันแล้วเขาก็จะช่วยเหลือตัวเองโดยจ่ายค่าเทอมแต่ ข้าวปลาอาหารอะไรเงี้ยเราต้องหาให้เขากินก่อนไปโรงเรียน อย่างเงี้ยแล้วเด็กบางคนก็มีปัญหาเรื่องสาวมั่งเราก็จะคอยชี้แนะเขาว่า ผู้หญิงที่ลูกไปชอบอ่ะเป็นไงบ้างแนะนำเขาในทางที่ดีสำหรับเราคิดว่าทางที่ดีสำหรับเราสำหรับเขาเราก็จะแนะนำเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็อีกส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าเด็กบางคนก็มีปัญหาครอบครัวแบบว่า พ่อแม่ยากจนมากอะไรเงี้ยก็มีนะก็มีแบบลำบาก ก็เราก็บอกว่าเอาเงินแม่ไปก่อนไหมลูกอะไรเงี้ยก็มีแม่ผมเอาเงินไปส่งวันรถก่อนได้ไหมบอกได้ไม่เป็นไรพอชกเสร็จเขาก็ให้เราคืนเราก็ไม่เป็นไร คือช่วยเหลือสิ่งไหนที่เราช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือ คือมันต้องดูหลายๆอย่างเพราะว่าภูธรก็ไม่แตกต่างจากนครบาลหรอก กรรมการก็มีเหมือนกันมีแบบ ไม่โอเคอย่างเงี้ยมีเหมือนกัน แต่ก็ ถ้าเป็น แถวภูธรบ้านเราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้ว่าจะไป เป็นรองใครเท่าไหร่ ก็ไม่ได้เก่งกว่าเขาแต่ก็ไม่ได้เป็นรองใคร แต่ถ้า ไปชกกรุงเทพก็ อย่างว่ามวยบ้านนอกเนาะขึ้นชื่อว่ามวยภูธรมวยบ้านนอกอ่ะหน้าเสือเราเป็นรองเขาทุกตัวอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะพยายามดูแลว่า ในเมื่อหน้าเสือเราก็ไปลองเขาอยู่ 80% แล้วเราก็จะดูว่าคู่ชกของเราเนี่ย เราสู้ไหวไหมถ้าสู้ไม่ไหวโปรโมเตอร์เขาประกบขึ้นมา เราก็จะบอกเขาไปเลยบอกว่าหนูสู้ไม่ได้นะคะตัวนี้ ไม่ชก ก็แค่นั้นเองคือ เราเป็นรองเขาอยู่แล้วแต่ก็ให้เราได้น้ำหนักของเราบ้าง ได้ในสิ่งที่เราพร้อมบ้าง ถ้าเราไม่พร้อมก็คือเราไม่โอเค เราก็บอกเขาไปเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาไม่เคยบังคับเราชกอยู่แล้ว เพราะเรามีจุดยืนของเรา ของพรบมวย คือการจดสัญญาเนี่ย บางคนจะมองว่าเป็นสัญญาทาส แต่ในความคิดเห็นของค่ายภูธร ที่เคยเลี้ยงมวยมาตั้งแต่น้ำหนัก30 กิโลอะไรเงี้ยบางคน20 กว่ากิโลด้วยซ้ำไป ความถูกต้องความชัดเจนก็ต้องจดสัญญาเป็นเรื่องปกติ แล้วทีนี้พอหมดสัญญา คือครบ8 ปีอยากจะไปอยู่ที่อื่น ถ้าเป็นค่ายเรานะ ให้มาคุยกันแนะนำให้มาคุยกัน อยากไปอยู่ค่ายไหนเอาพ่อแม่เด็กแล้วก็ค่ายใหม่ที่เราจะไปสังกัดอยู่มาคุยกันเลยเปิดใจคุยกันแก้ปัญหาช่วยกันว่าที่คุณจะไปอยู่ค่ายอื่นเพราะอะไร อะไรอะไรอย่างเงี้ย เราคุยเรามาถกปัญหากันแล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันเพื่อเด็กจะได้มีอนาคตต่อ เราไม่มีกั๊กไว้อยู่แล้วสำหรับค่ายเรานะไม่มีกั๊กปล่อยก็คือปล่อยแต่ต้องมาคุยกันก่อน ไม่ใช่ว่าหนีไปดื้อๆโดยที่เราไม่รู้เหตุผลไม่รู้สาเหตุว่ามันคืออะไรเราต้องกลับมาคุยกันก่อนว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงค่ายเราเนี่ยอยากให้เด็กไปมีอนาคตอยู่แล้วไม่เคยว่าจะมากักเด็กไว้อะไรประมาณนี้ไม่มีในเมื่อเราทำไม่ได้ เราก็ไม่ฝืนเราก็ให้เขาไปอยู่ที่ที่คิดว่ามีอนาคตสำหรับเขา แต่ต้องอยู่ในความคิดเห็นของเราด้วย ร่วมกัน อยากจะฝากถึงแฟนมวย หรือเซียนมวยต่างๆเนาะที่จะมาดูค่ายมวยเราไม่ต้องห่วงว่าค่ายเราจะฟิตไม่ถึงฟิตไม่ถึงไม่ปล่อยแน่ถ้าไปแทนคือต้องฟิตเกิน80ถึงจะไปแทนถ้ามวยค่ายนี้นะแต่ค่ายอื่นเราไม่รู้แต่ถ้าของเราอ่ะถ้าฟิตไม่ถึง80เราไม่ไปแทนคือ การไปชกที่ขึ้นรายการกระดานไว้เนี่ยเราฟิตไป เต็มร้อยแน่นอน ไม่ต้องห่วงเรื่องพฤติกรรมเด็กอะไรต่างๆเรารับประกันได้เลยเพราะว่าเด็กที่เราดูแลอยู่ทุกวันนี้เราดูแลเขาแบบใกล้ชิด ไม่ได้ปล่อยให้คลาดสายตาถึงเวลานอนก็คือ ขึ้นไปเช็คดูเลยว่าใครอยู่ค่ายใครไม่อยู่ค่ายหรือใครออกไปตรงไหนอะไรเงี้ยเราโทรตามทันที ส่วนมากที่อยู่ที่นี่ไม่มีเด็กลั้น ไม่มีเด็กดื้อ มีแต่เด็กโอเคเด็กที่เขาจะเอามาให้มีเยอะนะแต่ว่าเราเป็นคนคัดมวย จะไม่รับมวยที่ว่าคนเอามาฝากง่ายๆอะไรเงี้ยเราคัดมวยพอสมควร ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงแหละไม่ต้องเป็นห่วง จะเป็นรองก็น่าเสือ แต่เรื่องการฟิตซ้อมอะไรไม่ต้องห่วง แพ้ชนะเราไม่รู้แต่เราไปชกสู้ 100%